ผมจะพาไปสัมผัสกับชุมชนล้อมรักนะครับ ที่จัดทำขึ้นเพื่อต้านภัยยาเสพติดในชุมชนครับ งานนี้ในแต่ละพื้นที่ภาคส่วนของทางอสม จะมีการดำเนินงานอย่างไรนั้น ไปชมพร้อมกันเลยครับ ชุมชนล้อมรัก เป็นโครงการดูแลผู้เสพ ผู้ป่วยยาเสพติดในชุมชน โดยจะมีผู้นำและภาคส่วนราชการต่างๆ รวมทั้งอสม ได้เข้าไปมีบทบาทหนุนเสริม และให้กำลังใจให้คนในชุมชนของเขา ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยทางอสม จะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาชุมชน และร่วมจัดหากิจกรรม และอาชีพเสริมให้กับพวกเขา ได้ต่อยอดรายได้ เพื่อแก้ปัญหาที่แตกต่างกันออกไปในพื้นที่ของแต่ละชุมชน
ในเรื่องของชุมชนล้อมรักเนี่ยนะครับเป็นแนวทางในการบำบัดดูแลผู้ป่วยยาเสพติดที่เป็นกลุ่มที่อาการไม่รุนแรงนะครับในความหมายของอาการไม่รุนแรงคือเขามีการใช้ยาเสพติดนะครับหรือใช้จำนวนไม่มากอาการนั้นไม่มีภาวะทางจิตนะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะอยู่ในชุมชนนะครับแทนที่จะเป็นการอยู่ในชุมชนในลักษณะการไปรับยาเฉยๆชุมชนล้อมรักก็คือจะมีกลุ่มไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจนะฮะอบต.นะครับก็คือผู้นำท้องถิ่นรวมถึงอสม.นะครับทำหน้าที่เข้าไปดูแลนะครับในกลุ่มของผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยยาเสพติดนะครับไปซักถามสาธุสุขดิบนะครับไป แนะนำให้เขาดูแลสุขภาพแล้วก็เสริมสร้างคุณค่าของการที่จะดูแลชีวิตตัวเองต่อไปไม่ให้ก้าวพลาดต่อไปนะครับโดยลักษณะการลงไปเนี่ยก็คือจะเป็นอย่างเช่นไปลงไปเป็นลักษณะการเยี่ยมบ้านและอาจจะมีเรื่องของการสร้างและพัฒนาอาชีพสำหรับคนกลุ่มนั้นโดยทรัพยากรที่อยู่ในชุมชนเองนะครับอสม.ก็ทำหน้าที่ไปหนุนเสริมและให้กำลังใจครับ
ถ้าเรากล้าพอที่เราจะทำเนี่ยเราทำได้นะคะเราทำงานด้านยาเสพติดชนิดที่ว่าเปิดหน้าสู้กับยาเสพติดมาตั้งแต่ปี 2559 นะคะ ในทั้งหมดนี้ในพื้นที่นี้อสม.ของพวกเราทุกคนเนี่ยรวมกัน 78 คนชุมชนยั่งยืนลงพื้นที่เราเอ็กซเรย์พื้นที่ทั้งหมดนะคะเอ็กซเรย์พื้นที่เต็ม 100% การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองอสม.สาธารณสุขนะคะหรือตำรวจก็ตามท้องที่ท้องถิ่นเราช่วยกันอย่างเต็มที่เราก็ประสบความสำเร็จค่ะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลยที่ได้เป็นอสม.การที่เราเป็นหมอคนที่หนึ่งเนี่ยเราได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนตรงนี้เป็นอย่างมากเราสัมผัสได้จากความรู้สึกและการที่เราทำงานและประสบความสำเร็จดิฉันไม่เคยท้อเราบอกพวกเราทุกคนว่าเราไม่ท้อค่ะเราภาคภูมิใจเรามั่นใจว่าเราเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนของอสม.ทุกคนอสม.สามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดิน
ชุมชนล้อมรัก การล้อมรัก รักษาใจ เยียวยาให้ผู้ป่วยที่ติดยาเสพติด ได้มีอาสาเพื่อนใจ หนึ่งในหน้าที่ของอสม ที่ไม่เคยย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อย
ในครั้งหน้านะครับผมจะพาไปรู้จักกับนโยบายสานต่อเร่งรัดพัฒนา 5+5 กับสมาร์ทอสม ว่านโยบายนี้เขามีหลักการการทำงานอย่างไรบ้าง อย่าลืมติดตามชมครับ